สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้ลายเบสิกแบบง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย มือใหม่ฝึกทำก็สามารถทำได้นะคะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถนะคะทำตัวเปล่านะคะ ไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ลายน่ารักนะคะ ดอกเล็กๆน่ารักค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แล้วก็มีเทปใสนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นเบอร์2นะคะ เป็นริบบิ้นขอบทองค่ะ เป็นริบบิ้นตา TW นะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย เราจะตัดริบบิ้นนะคะ มา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่30เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ตัดปลายแหลมนะคะ ทั้ง2ด้านค่ะ แล้วให้เพื่อนๆพับริบบิ้นลงมาตรงนี้นะคะ 10เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แล้วรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ จากนั้นนะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นไว้ด้านล่าง เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3นะคะ นำริบบิ้นคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นะคะ นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้ดึงออกมานะคะ จับตรงนี้ แล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ ให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เส้นยาวด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมา เส้นยาวด้านบนตรงนี้ พับลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ สอดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือก็สอดเข้าช่องนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ เส้นด้านบนนะคะ สอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นสั้นด้านขวามือสอดนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมานะคะ เราจะได้แบบนี้เลย พลิกกลับด้านมานะคะ เราก็จะทำมุมของตัวดอกนะคะ ทำกลีบดอกด้านนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจับลักษณะนี้นะคะ เราจะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมานะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้ นำปลายริบบิ้นสอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ดึงให้กระชับลักษณะนี้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ มุมตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นริบบิ้นเนื้ออ่อนนะคะ มุมเขาจะหักยับง่ายนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่2นะคะ จับลักษณะนี้ด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ แล้วก็สอดเหมือนเดิมเลยนะคะ ช่องเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เพื่อนก็สอดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3นะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่3ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้แล้วก็สอดช่องด้านหน้าเหมือนเดิม ค่อยๆดึงเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เส้นที่4นะคะ เส้นที่4ตรงนี้นะคะ เพื่อนก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมเลยค่ะ สอดตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ จัดมุมเขาให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ดูให้มุมเขาเท่าๆกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอเราจัดมุมเท่ากันแล้ว เราจะได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำกลีบด้านในกันเลยนะคะ เราก็จะจับแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับแบบนี้ทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นด้านบนตรงนี้ลงมาค่ะ แบบนี้ทำเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็โค้งริบบิ้นนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ ดึงมาตรงๆ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ แล้วสอดใต้เส้นนี้เลย เส้นที่เราพับลงเมื่อกี้นะคะ สอดแบบนี้ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วโป้งเราดันตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงแบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะไม่ดึงแน่นมากนะคะ ประมาณนี้ เส้นที่2นะคะ เราก็จับริบบิ้นหมุนมาแบบนี้ เอาเส้นด้านบนลงมา ทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย ดึงมาตรงๆนะคะ พับแบบนี้ สอดตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดึงนะคะ กลีบตรงนี้เด้งเพื่อนๆก็ดึงนะคะ ดึงก่อนทำกลีบด้านในนะคะ ดึงจัดเขาให้เท่าๆกันค่ะ จัดมุมกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ดูมุมให้เท่าๆกันนะคะ จากนั้นนะคะ เส้นที่3 เส้นนี้นะคะ ด้านซ้ายมือพับตรงนี้ลงมาค่ะ แล้วก็ทำเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดนะคะ ถ้าตรงนี้เขาเด้ง เพื่อนๆก็ดันตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงตรงนี้ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ แล้วก็ทำเส้นที่4ค่ะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดแบบนี้นะคะ จากนั้นให้จัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ ดูกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใส่เหรียญไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ ก็ให้เพื่อนๆสอดริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ด้านซ้ายตรงนี้นะคะ สอดริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะ เส้นยาวนะคะ ให้เพื่อนสอดทั้ง4เส้นเลย แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะตัดเส้นนี้ออกเลยก็ได้นะคะ หรือจะไม่ตัดก็ได้นะคะ แล้วก็จะสานลายขัดเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสานลายขัดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้กระชับแล้วใช้เทปใสนะคะ ติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดด้วยนะคะ แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ มือใหม่ฝึกทำก็สามารถทำตามได้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ